Day สามนะคะสำหรับเคล็ดลับโปรแกรมสั่งสมองสร้างเงินล้านนะคะ วันนี้รู้หรือเปล่านะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นนะคะ เราต้องเปลี่ยนที่โลกภายในโดยเฉพาะสิ่งที่มันมีผลกับชีวิตของเราอย่างมากก็คือสมองของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันที่หนึ่งนะคะ Day หนึ่งกับ Day สองครูนูได้บอกไปแล้วเนาะว่าเราควรที่จะทำยังไงนะคะ ที่จะเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการสั่งสมองของเรานะคะ และวันนี้มาถึง Day สามแล้วรู้หรือเปล่าว่า วิชาที่ครูนูจะให้ในวันนี้นะคะ เป็นวิชาภาษาสมองค่ะ ก่อนที่เราจะไปสั่งเขานะคะ ไปเทรนเขาเราต้องรู้ก่อนเลยนะคะ ว่าสมองของเรานี้นะคะ เขาอะทำหน้าที่คิดบวกลบคูณหารกำไรนะคะ แล้วก็แบบ คิดถึงความเป็นไปได้ทั้งปวงนะคะ แต่รู้หรือเปล่าว่าสมองของเรานั้นเขาทำงานอัตโนมัติค่ะ และส่วนใหญ่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะพาเราไปคิดลบนะคะ <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าสมองของคนส่วนใหญ่แล้วนั้นนะคะ มักจะผูกพันอยู่กับเรื่องลบๆ เพราะเราอะคือเหมือนกับว่าโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เป็นเด็กนะคะ ซึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็เคยโดนปลูกฝังมากันแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่อะมักจะใช้สมองคิดคุ้นคิดถึงแต่เรื่องลบมากกว่าเรื่องบวก เห็นไหมเวลาที่เราได้เจอข่าวข่าวลบกับข่าวบวกอะข่าวลบๆมักจะแบบได้รับการแบบยอมรับหรือว่าตอบรับเยอะกว่าข่าวบวกนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราก็แค่รู้ในจุดจุดนี้แล้วงั้นเรามาสั่งสมองของเรากันดีกว่านะคะ เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวครูนูบอกก่อนนะคะว่าเห็นไหมว่าสมองของเราเขาจะทำงานอัตโนมัติ อย่างเช่นวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าจะทำอะไรใหม่ๆ สมองจะมีการคิดบอกว่าเป็นไปไม่ได้มันยากมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยได้เจอมาก่อน มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นกับเรา มันไม่ใช่ฉันแน่นอนนะคะ และฉันคงรวยไม่ได้ ฉันจะสร้างเงินล้านได้ไง ก็ฉันครอบครัวฉันหรือว่าคนใกล้ตัวฉันยังไม่เคยมีใครจับเงินล้านเลยนะคะ สมองจะคิดไปต่างๆนานา คิดไปถึงความเป็นไปไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> ว่าไหม เพราะว่าตั้งแต่เราจำความได้นะนะคะ สมองก็จะนำพาเราไปคิดถึงแต่เรื่องลบๆเนาะ เพราะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ คุณมักจะเลือกที่จะไปอยู่ฝั่งลบ เพราะเราอยู่ในแบบสิ่งแบบนั้นเนาะ ฉะนั้นถ้าวันนี้เราได้รู้เท่าทันแล้วนะคะ เรามาสั่งสมองและโดยการใช้ภาษาที่ดีให้กับเขาดีกว่านะคะ และเรามารู้กันก่อนดีกว่าว่าเราควรที่จะโปรแกรมอะไรให้กับเขานะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณจะต้องโปรแกรมเป้าหมายในชีวิตของคุณให้กับสมองของคุณค่ะ หลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไร เพราะว่า เราอ่ะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ รู้ไหมว่าสมองของเรานั้นนะคะ เขาชอบอะไรที่มันมีตัวเลขนะคะ เพราะสมองนั้นนะคะ เขาอ่ะจะคิดคำนวณนะคะ เขาชอบคิดคำนวณมากเลยนะคะ สมองเนี่ยเห็นไหมเวลาที่เราได้เห็นตัวเลขเราได้ตั้งเป้าเป็นตัวเลขนะคะ เขาก็จะชอบและก็เขาก็จะคิดคำนวณค่ะ เพราะจริงๆแล้วเขาก็เป็นอะไรที่ชอบคิดกำไรคิดถึงผลประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ <laughs> ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณตั้งเป้าในชีวิตของคุณให้คุณใช้ตัวเลขกำกับด้วยนะคะ อย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณปรารถนาที่จะรวยนะคะ มีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น เดือนละ หนึ่งแสน เดือนละ หนึ่งล้านนะคะ คุณกำหนดมาเลยค่ะ มันจะทำให้สมองของเรานั้น คิดคำนวณนะคะ ถ้ายิ่งสมองของเราก็เห็นตัวเลขนะคะ เราต้องคอยคิดให้เขาร่วมกันคิดกับเขา อย่าให้เขาคิดไปเอง ถ้า ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณตั้งเป้าว่าฉันต้องมีเงินเดือน ห้าหมื่น บาท แล้วเขาก็จะคิดบอกว่า ถ้าคุณไม่คิดต่อนะ เขาก็จะบอกว่าเป็นไปได้ไงขณะวันนี้เธอยังมีเงินเดือนแค่ ห้าพัน อยู่เลย มีเงินเดือนแค่หมื่นหนึ่งอยู่เลย หรือว่า ห้าหมื่น จะถึงได้ไง วันนี้ยังไม่มีรายได้เลย อะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณได้ตั้งเป้าเป็นตัวเลขให้กับเขาแล้ว คุณต้องคิดต่อนะคะ ไม่งั้นแล้วอ่ะสมองของคุณจะบอกว่าคุณเป็นไปไม่ได้นะคะ อ่า อย่าลืมนะ สิ่งแรกคุณจะต้องโปรแกรมสมองของคุณนะคะ ให้มีเป้า ให้เป็นเป้าหมายที่มีตัวเลขกำกับค่ะ ไม่ว่าเป้าของคุณจะเป็นอะไรนะคะ คุณต้องมีตัวเลขกำกับให้สมองได้คิดด้วยนะคะ และสิ่งที่สองวันนี้เลยนะคะ ที่ครูนูจะให้ คือคุณจะต้องคอย พูดกับเขาซ้ำๆนะคะ ถึงสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่แล้วมักจะ ไม่สำเร็จในเรื่องนี้ เพราะเวลาที่บอกว่าให้พูดซ้ำ มักจะรู้สึกว่าพูดอะไรบ่อยนะคะ เพราะจริงๆแล้วการที่เราพูดสั่งสมองซ้ำๆนั้น มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกและได้ยินนะคะ เหมือนกับว่าเวลาที่เราสั่งตัวเอง เสียงของเรามันก็จะก้องอยู่ในหัวของเราค่ะ คนสำเร็จทุกคนก็ทำกันแบบนี้นะคะ ครูนู เคยได้เข้าไปฟังคลิปนะคะ ที่แบบว่าคนสำเร็จกว่าที่เขาจะสำเร็จเขาก็ต้องยอมทำอะไรที่มันน่าเบื่อ พูดสิ่งเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่สองสำคัญที่สุดในวันนี้คุณจะต้องพูดถึงเป้าหมายของคุณซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆในแต่ละวันให้พูดซ้ำๆย้ำๆอยู่นั่นเลยค่ะ ถึงแม้คุณจะมีความรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องพูดบ่อยอะไรอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าเวลาที่เราสั่งบ่อยๆแรกๆสมองเราก็อาจจะไม่เชื่อเลยอาจจะไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเขาอะสมองเขาจะแบบปกป้องเราเขาไม่อยากให้เราทำอะไรที่เหนื่อยๆหนักๆอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าเวลาใส่ข้อมูลใหม่ๆเข้าไปเขาอาจจะยังไม่เชื่อฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทนทำทนพูดซ้ำๆบ่อยๆให้มันก้องอยู่ในหัวของเราจนสมองเขาเชื่อนะคะฉะนั้นแล้วเราทำไปพร้อมๆกันนะคะและสิ่งนี้ครูนุก็เข้าไปเรียนในคอร์สกับแม่ครูรุ้งนะคะแม่ครูรุ้ง สอนและเทรนเกี่ยวกับการสั่งสมองสร้างเงินล้านนะคะครูนูเชื่อค่ะ ว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เอาไปทำพร้อมๆกันนะคะ คุณและครูนูสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่เอาไปลงมือทำพร้อมๆกันนะคะ แล้วเรานำผลลัพธ์มา ส่งต่อให้กันนะคะ หรือใครที่ได้ผลลัพธ์ก็สามารถที่จะแชร์ส่งต่อออกไปให้ผู้คนได้รับรู้นะคะ ฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะ และจงลงมือทำนะคะ ฝึกฝนตัวเองบ่อยๆนะคะ ความสำเร็จนะคะ อยู่ไม่ไกลแค่เอื้อมเองค่ะ และเจอกันกับครูนูคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ